คะขออนุญาตค่ะ ทุกท่านคะ
ทำไมไม่ลงอ่ะทำไมไม่ลง
ลงได้ไง
ทำไมเขาไม่ลงอ่ะ
ลงได้ไงมันเสียบ
ลงไม่ได้
ลงช่วยก่อนมันเนียบเขาหนีบบอก
ลงไม่ได้
เพราะว่ามันติดกระโปรง น้องแล้วน้องทำไมเสียบกระโปรงน้องอยู่เสียบกระโปรง น้องเจ็บนะโดนตรงนี้มาเยอะแล้ว กระโปรงที่ไม่ใช่กระโปรงเสียบอยู่ค่ะ
เลย มันต้องเกาะไว้ถ้าปล่อยไว้เหยียบ ต้องเกาะกันแน่นไงไปเหยียบโดนอะไรก็ต้องเกาะ
ขอทุกท่านได้ขยับออกมาด้วยนะครับเดี๋ยวทางควานช้างจะเป็นผู้ดูแลควบคุมในส่วนของช้างเองนะครับ ครับไม่เป็นไรครับทุกท่านครับขณะนี้ทางควานช้างได้ควบคุม ช้างไว้แล้วนะครับยังไงขอให้ท่านได้ขยับมาด้วยครับ
เอามันออกไปเถอะ
ออกไปนอกเลยจะไปอะไร คือลงออกไปเลยไปเลย
ครับเดี๋ยวสักครู่นะครับทางควานช้างก็จะควบคุมช้างออกจาก ตรงจุดนี้นะครับขอให้ทุกท่านมาอยู่ ประจำที่ด้วยความสงบเลยนะครับ
จับฟาดไงมันจับฟาดต้นไม้ เอาออกไปเลยไม่ต้องเลือกตัวเราออกไปหมดเลย ออกหมดเลยต้องเลือก ไม่ เด็กมันฉลาดถ้ามันปล่อยมือทางจะเหยียบแล้วมันจะตก แล้วมันจะนั่งไม่ได้